ครับท่านผู้ชมครับ นาทีที่สิบสามครับ ก็บันทึกเป็นวีโอใหม่ สำหรับพี่โบ๊ทธนรัตน์เพ็ญจันทร์ครับน้องชินโจมอเตอร์คอร์สครับ สนาม ชยาซีอาร์ซีกรุ๊ป บางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราครับ แปดริ้วครับ เคยพูดในคลิปก่อนๆแล้วว่าแปดริ้วคือ ที่มาของคำว่าปลาช่อนตัวใหญ่ครับ เอามาแล่เอาเอามาแล่ตากแดดเป็นปลาปลาช่อนแดดเดียว ได้ถึง แปดแฉกครับเลยเป็นที่มาที่ไปของว่าแปดริ้วครับ คือที่มาที่ไปของปลาช่อนนี่เองครับ เดี๋ยวพี่โบ๊ท ผ่านไปสิบสามนาทีสำหรับพี่โบ๊ทครับ ชินโจเอาต่อครับนาทีที่นาทีนี้ก็ นาทีที่สิบสามย่างสิบสี่แล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชินโจจะเลิก ภายในกี่นาทีครับ พี่โบ๊ทไม่อยากขับมากเพราะคันนี้เป็นคันแข่งเอารถมาเช็คเฉยๆครับเช็คความพร้อม พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทครับ พี่โบ๊ท ชินโจขับอันเกียร์ไหมครับพี่โบ๊ท เสียงเหมือนอันเกียร์เลย ลักษณะการขับขี่ทรงการขับขี่เนี่ยเริ่มดีขึ้นนะครับเหยียดขาได้เต็ม ฮิตแรกของชินโจครับ ผ่านไปสิบห้านาทีเรียบร้อยครับดูว่าชินโจจะ หยุด ในเวลาเท่าไหร่ครับ ขอบคุณเสี่ยแทนจัดให้ ตอนแรกว่าจะชวนน้องคิวมานี่ครับได้ข่าวน้องคิวไปซ้อมที่ขนอมแล้วครับ คุณพ่อยังติดภารกิจทำหน้าที่อยู่ครับ อาจจะเดินทางไปวันพุธเย็นครับ ให้ชินโจนอนบนรถ ซ้อมวันพฤหัสแค่สองฮิต
ไปพฤหัสไปไม่ได้ไม่ไปซ้อมเลย
บนวันศุกร์ไม่ให้ซ้อมครับ ซ้อมวันพฤหัสวันเดียวครับ วันวันศุกร์ไม่ซ้อมครับพี่โบ๊ท ตารางซ้อมวันศุกร์วันเดียวเอาวันพฤหัสวันเดียว โอเคครับชินโจได้ประมาณ สิบห้าสิบหก นาทีเหมือนเดิม หมดแรงครับท่านผู้ชมเห็นได้ชัดเจน ว่าหมดแรงอ๋อเหยียบหิน เหยียบก้อนหินครับ เหยียบก้อนหิน เหยียบก้อนหินชินโจเนี่ยหน้าล้อหน้าเหยียบเนี่ย เนี่ยก้อนหินหลุดเลยที่โจเตะ
ลังมดด้วยสงสารมันเห็นไหม
โอเค บาปอีกแล้วครับท่านผู้ชม บาปสงสารสัตว์เล็กอีกแล้วโอ้
หาลังมัน
พี่พี่เอาเอาไปไว้ที่โคนไม้พี่เดี๋ยวเหยียบอีก
มันไปไหนวะ
เนี่ยมันเดี๋ยวมันไป
มันกระโดดมันกระโดดเดี๋ยวให้มันอย่างนี้แหละให้มัน
นี่ครับมดครับสงสารอีกแล้วครับท่านผู้ชมไม่กินสัตว์ใหญ่ครับคนนี้ครับกินแต่หมู
กินแต่ช้าง เอาไปนู่นไปนู่นไอ้หนูเอ้ยนะ